คุณรู้หรือไม่ว่าสุขภาพลำไส้มีผลต่อสุขภาพของเรา และยังมีผลกับน้ำหนักตัวของเราด้วย ในร่างกายคนปกติลำไส้จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารต่างๆ เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ ภายในลำไส้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์มากมายหลายชนิด หากอยู่กันอย่างสมดุล ลำไส้ก็จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง แต่หากลำไส้เสียสมดุล มีจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่าจุลินทรีย์ดี จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ เช่น โรคลำไส้แปรปรวน โรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้ ภาวะอ่อนเพลีย รวมถึงการย่อยและการดูดซึมสารอาหารที่ลดลง นอกจากปัญหาสุขภาพแล้ว สมดุลของลำไส้ยังส่งผลต่อน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในลำไส้มีผลต่อการสะสมไขมันส่วนเกิน นอกจากนี้จุลินทรีย์ในลำไส้ยังมีผลต่อการควบคุมความอยากอาหาร ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมันในเลือด และระบบเผาผลาญ ซึ่งส่งผลต่อการควบคุมหรือลดน้ำหนัก การดูแลสุขภาพของลำไส้ของเราจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม โดยสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงเราปรับพฤติกรรมตามหลัก หก ไลฟ์สไตล์ หนึ่ง เลือกประเภทอาหารที่ดี เน้นการรับประทานผัก ผลไม้ ธัญพืช ลดเนื้อสัตว์ สอง การนอน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยรักษาสมดุลในลำไส้ สาม ทัศนคติ การดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีต้องมี growth mindset ที่เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาได้ สี่ ความเครียด ความเครียดกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียด ส่งผลให้การย่อยอาหารประสิทธิภาพลดลง และลดทอนความแข็งแรงของเยื่อบุผนังลำไส้ ห้า กิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายควบคู่กับการดูแลเรื่องอาหาร ช่วยให้ลำไส้มีสุขภาพดีขึ้น หก ปรับนิสัยการรับประทานอาหาร ค่อยๆเคี้ยว เพื่อให้ย่อยอาหารได้มีประสิทธิภาพ นอกจากการปรับพฤติกรรมแล้ว เรายังสามารถสร้างสมดุลลำไส้และควบคุมน้ำหนัก ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบตามศาสตร์ใหม่ในการควบคุมน้ำหนัก Happy Gut Healthy Weight เริ่มด้วยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดี และปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ให้เหมาะสม เมื่อจุลินทรีย์ในลำไส้มีความสมดุล การลดน้ำหนักก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เสริมด้วยผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารและโปรตีนจากพืช และดียิ่งขึ้นเมื่อรับประทานคู่กับสารอาหารอื่นที่เหมาะสม เช่น น้ำมันปลา และวิตามินเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการ ซึ่งจะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเส้นทางการลดน้ำหนักของคุณให้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะสุขภาพลำไส้มีความสำคัญมากต่อการลดน้ำหนักโดยรวม ดังนั้นการดูแลจุลินทรีย์ในลำไส้จึงเป็นเรื่องสำคัญ มาดูแลลำไส้ของเรา เพื่อการลดน้ำหนักที่ง่ายและยั่งยืน